เดี๋ยวขอถามก่อนเลยนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปเนอะ อ่ะวะวะเริ่ม
ก็ ผม เอ่อ คบผู้หญิงสองคนในเวลาเดียวกันครับ แล้วก็ มันเกิดขึ้นจากความผิดของผมทั้งหมดแล้วก็
มันออกไม่ได้อะเดี๋ยวนะ
มันเริ่มต้นจากประมาณ
ออกยังไง
สิบ ประมาณเกือบสิบปีหรือประมาณนั้นนะครับ
กล้องก่อน
เอ่อ
มันไม่เป็นหน้าเราไง
มันเริ่ม เริ่มต้นจาก
กลับยังไงวะ
ผม กับปาคบกันมาประมาณ สี่ปี
ไม่ใช่
หรืออะไรประมาณเนี้ยฮะแล้วก็ เราก็เคยพูดคุยเรื่องการแต่งงานในตอนนั้น แล้วก็ มัน ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่เขากำลังแบบคาบเกี่ยวการทำงานของเขาแล้วก็ มีการเรียนเข้ามาแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่พร้อม แล้วเขาก็บอกแล้วตอนนั้นก็เหมือนมันเหมือนมันจะมีปัญหากันแล้วเราเขาก็บอกว่า
มันต้องเฟซบุ๊กแต่เดี๋ยวนะ
เธอก็
มันออกไม่ได้ไง
ลอง
โดนด่าแล้วตอนนี้
เธอลองหาเธอลอง
ออกยังไงวะ คุณบอยอยู่ไหนวะ คุณพี่กลับกล้องอยู่ไหน
เปิดใจดูใครไปอีกก็ได้ ในตอนนั้นนะนะ แต่ในความหมายของเขาผมเชื่อว่าเขาไม่ได้คิดแบบนั้นหรอกมันก็คือแค่การ แค่การพูดออกมาแต่ว่า หลังจากนั้นมันมันก็มีโบเข้ามาแล้วผมก็ผมก็เริ่มต้น
นั่นแหละ
กับโบ แล้วก็
มันค้างด้วย
โดยที่โบก็ไม่รู้ว่าแบบผมผมยังไม่ได้เลิกกับปา
มันค้างว่ะ
ครับ แล้วก็หลังจากนั้นไปผมก็
ค้างว่ะ
มันก็จะเจอทางเลี้ยวอยู่แบบเนี้ยเรื่อยๆ ผมจะบอก ผมก็ไม่กล้าบอกผมขี้ขลาดเกินไป
มันค้างคุณแม่
เวลาเจอทางเลี้ยวผมก็เลี้ยวผิดมันทุกครั้ง แล้วก็
เดี๋ยวต้องเข้าอันใหม่
ผมเคยคิดว่าผมจะถอยหลังกลับไปได้ แต่พอมันเลี้ยวผิดไปแล้ว แล้วก็เลี้ยวผิดอีกแล้วก็เลี้ยวผิดอีกผมก็ลืมว่าผมมาทางไหนแล้วผมก็หลง ผมก็หลงทางกับมันจนวันหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมมาอยู่ตรงไหนแล้วผม ผม ทำให้เรื่องมันใหญ่ขึ้นมามากจนผมไม่สามารถหยุดมันได้ ครับ
ทำไมก่อนที่จะแต่งงานกับคุณปลาทำไมไม่ไม่ไม่ออกมาชี้แจงคุณโบก่อนก่อนจะให้จะให้เขารับรู้ครับพี่ป๊อบ
ผม ผมไม่กล้าบอกเขาอะครับผม ผม ผมกลัวว่าเขาจะ อยู่ไม่ได้ อันนี้อันนี้ก็คือเป็นความคิดความความคิดของผมแล้วก็เป็นความขี้ขลาดของผม เอ่อ ซึ่ง ซึ่ง มันดำเนินไปของมันเรื่อยๆผมคือต้องบอกวันนี้ผมเบลอหน่อยนะผมแบบ ผม อาจจะตอบอะไรไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่า เรื่องเนี้ยมัน เกิดขึ้นจากผม ผมสร้างโลกสองใบ สำหรับปลาและสำหรับโบ เขาไม่รู้ ว่ามันมีโลกอีกใบหนึ่ง เขา ทั้งสองคนดำเนินชีวิตในแบบคนรักที่ดีทั้งคู่ ผมมีคนรักที่ดีของผมทั้งคู่เขา support และดูแลผมดีมาก แต่ความผิดมันเกิดที่ผมผม โกหกเขา เพื่อให้โลกสองใบนี้ยังอยู่กับผมได้
ระหว่างที่คบหากันทั้งสองคนไม่มีใครเอะใจเลยครับว่าพี่กำลังคบซ้อน
ไม่มีครับ
เขาไม่มีทางหรือระแคะระคายเลยเหรอครับ
แต่แต่ที่โบชี้แจงเขาบอก
ไม่มีครับ
แต่ที่โบชี้แจงเขาบอกว่าคุณปาทราบเรื่องนี้
เป็นความผิดพลาดของผมเองครับในวันที่ผมบอกกับโบอ่ะ ผม ผมคิดว่า โบถามว่าพี่ปาเขาไม่รู้เลยเหรอ ในความคิดผมอะผมคิดว่า เขาคงรู้ระแคะระคายบ้างแหละ เขาคง เขาคง รู้มาบ้างแหละเพราะว่าข่าว เรื่องผมเรื่องกับโบเรื่อง อะไรเนี่ยมันมันก็มีออกออกไปอยู่ แต่ว่าสิ่งที่ผมได้คุยหลังจากนั้นน่ะ คือเขาไม่เคยเอะใจเขาไม่เคยสงสัยเลยเขาเชื่อ ในผมตลอด ในฝั่งของโบก็เหมือนกันเขาไม่เคย เอะใจไม่เคยสงสัยเพราะว่าตลอด สิบปีที่ผม คบ ผมก็ดูแล take care ในฝั่งโลกแต่ละใบ ให้มันสมบูรณ์ที่สุด
พี่ไม่คิดว่ามันใจร้ายไปหน่อยเหรอคะกับการทำแบบนี้
มันใจร้าย มากๆครับ ผมรังเกียจตัวเองมาก ผมหลับไปกับมันแล้วผมก็ตื่นมากับมันไม่ต้องเกี่ยวกับว่าทุกคน เจาะกล้องมาที่ผม ความรู้สึกนั้นมันอยู่กับผมมาตลอด ผม ตื่นมา เพื่อที่จะบอกกับตัวเองว่ามึงเป็นคนที่น่ารังเกียจที่สุดในโลกใบนี้เลยถ้ากูรู้จักมา ความขี้ขลาดของมึงมัน มันสร้าง ปัญหาให้เกิดกับชีวิตคนอื่นมากมายขนาดนี้ไม่ใช่แค่โบไม่ใช่แค่ปามันคือครอบครัวเขา มันคือ ครอบครัวของผมมันคือเพื่อน รอบข้างมันคือคนทุกคนที่กำลัง มาอยู่ในวันนี้ เอ่อ ผม สิ่งหนึ่งที่ผมอยากขอร้อง ที่สุดก็คือ ผมอยากย้ำว่ามันเกิดขึ้นจากผม ผม เป็นคนโกหก ทุกอย่าง อันไหนที่ผมโกหกแล้วมันไม่สำเร็จผมจะพยายามทำให้มันสำเร็จ ทุกครั้ง ด้วยนิสัยและสันดานของผม เพราะฉะนั้น ในฝั่งของสองคน เขา ไม่เคยทำผิดพลาดเกี่ยวกับความรักเลย
พี่ป๊อบพี่ป๊อบครับย้อนกลับไปวันที่เราคบสองคนน่ะเราคิดไหมครับว่าจุดจบของมันจะคืออะไร
เองและพูดถึงสองคนเข้ากันไหม
ต้องบอกคนนึงเลิกหรือว่าเลือกอีกคนนึงหรือว่าจะเก็บไว้ทั้งสองคน
คิด คือมันคิดเสมอครับแต่พอเรา พอถึงจุดที่เราจะบอกกับเขาแล้วอะ มัน มันบอก แล้วมัน มันก็เคยมีการบอกกันเกิดขึ้น แต่มันบอกแล้วมัน ผมใจไม่แข็งพอผมก็ผมก็ ผมก็หมุนกลับไปอีก ครับ
แต่พี่ใช้ชีวิตเออแต่พี่ใช้ชีวิตตลอดสิบปี
ที่มีความสุขในการคบซ้อนสองคนตลอดที่ผ่านมา
ไม่มีครับ
ทำไม
แล้วสุดท้ายพี่พี่จะจบเรื่องนี้ยังไงคะ
ใช่
finally แล้ว
ก็ ตอนนี้เรื่องมันจบแล้วครับ คือ ผม คุยกับครอบครัวของทั้งสองฝ่ายแล้วครับแล้วก็ ผมขอขอบคุณครอบครัวทั้งสองฝ่ายด้วยที่เข้าใจเข้าใจ ในวันที่ผมมาคุยกับครอบครัวของโบ สิ่งที่มัน เอ่อ เกิดขึ้น ผมคิดมาต่างๆนานาผมคิดของผมผมคิดสถานการณ์มาเป็นร้อยอย่างพันอย่าง แต่สิ่งที่ ผมไปเจอที่ครอบครัวโบคือ เขาเขาพูดคุยกับผมดีมาก เขาบอกแค่ ว่าเขาเสียใจเขาไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็ ผมขึ้นไปคุยกับโบก็ โบก็ เข้มแข็งกว่าที่ผมคิดไปเยอะ สถานการณ์ของผมและโบเราคุยกันแล้วว่าเรา ลดความสัมพันธ์ เราจะเป็นแค่คนที่มีความรู้สึกที่ดีต่อกันเราเป็น partner ธุรกิจ แล้วก็ หลังจากนี้มันจะไม่มีเรื่องราวของความรัก ที่เป็นเรื่องของชู้สาว เกิดขึ้น
แล้วฟังว่า
เหมือนว่าเหมือนวันเสาร์ที่แต่งงานกันเนี่ยมันเป็นการแต่งงานที่กระทันหัน หลายคนก็จะดูภาพเหมือนป๊อบก็ดูมีความกังวลกับกับวันแต่งงานด้วยครับ
ผมกังวลว่าผมโกหกอยู่ครับ ผมกังวลว่าเพราะ เพราะผม มีความผิดอยู่ครับ
อยากรู้ว่าตอนที่พี่ป๊อบตัดสินใจแต่งงานกับคุณปาค่ะ ใช้เกณฑ์อะไรเป็นคนเป็นการตัดสินใจว่าจะแต่ง
การตัดสินใจเลือกผู้หญิงสองคนน่ะ
มีผู้หญิงสองคนแล้วจะเลือกใครดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผม ผม แต่งงานเพราะ ผม ผมต้องไม่เสียเขาไป มัน
แล้วทำไมเลือกทิ้งคนหนึ่งแล้วก็เลือกอีกคนหนึ่ง
ทำไมเป็นคุณปา
มันยึดคำขาดกับเราหรือเปล่าว่า
ผมไม่ได้เลือกครับ มันผมปล่อย มันไปตาม สถานการณ์ของมันอ่ะคือพอในวันหนึ่งผมรู้ว่าผมเบรกไม่ได้แล้วเนี่ยผมเลี้ยวไปแล้วผมเลี้ยวอีกผมเลี้ยวแล้วผมเลี้ยวอีกผมเลี้ยวแล้วผมหลงทางแล้วเนี่ย ผมเบรกมันไม่ได้แล้วเนี่ย สิ่งที่ผมทำคือผมปล่อยมันไป
จริงๆแล้วถ้าไม่แต่งงานก็แปลว่าจะคบไปกับอีฟเรื่อยๆครับ
สรุปว่าคุณปาเป็นคนอยากจะแต่งงานใช่ไหมคะที่พี่ป๊อบบอกว่าให้มันเป็นไป
ผมก็มีความอยากแต่งงานครับ
แล้วถ้าให้เลือกตอนนี้ล่ะยังอยาก
ผมเลือกไปแล้วครับ
เลือกคุณปา แสดงหรือว่าคุณปาเขารักแค่ราคาเขาเลยใช้วิธีการขอแต่งงานเพื่อได้จบปัญหา
ไม่ครับ ไม่ระแคะระคายครับ
บางคนบางคนมองว่าพี่ป๊อบไม่แมนพอ เพราะว่า
ผมไม่แมนครับ
เอาเวลาของคุณโบหายไปเลยสิบปีอย่างเงี้ยค่ะ
คือ ผมรู้สึกผิดกับมันมาก ผมทำลายชีวิตคนคนหนึ่ง
จริงไหมคะที่งานแต่งหายไปช่วงหนึ่ง เพื่อไปหาคุณโบ
ใช่ครับ
พอครับหลังจากคุณปาเขารู้เรื่องแล้วเนี่ยเขาตัดสินใจยังไงฮะขอเลิกไหมฮะหรือว่าจะ ยังอยู่
ไม่ครับ ผมคุยกันในรายละเอียดทั้งหมดว่ามันเคยเกิดอะไรขึ้นมา
คุยก่อนแต่งหรือหลังแต่งครับ
หลังครับ
หลังแต่งแล้วที่บอกหายไปแล้ววันแต่งงานวันเสาร์หายไปคือไปคุยกับโบ
ใช่ครับ
ขออนุญาตถามได้ไหมคะที่ช่วงที่ไปหาพี่โบนี่คือไปมีพูดคุยกันเรื่อง
ก็ที่ผม
แต่งงานเหรอคะหรือว่า
ผมไม่อธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ที่ผ่านมา ที่ผ่านมามันคืออะไรครับ
เคยมีความคิดอยากใช้ชีวิตแบบว่ามีภรรยาสองคน
ไม่เคยครับ
ตอนนี้กระแสตอนนี้กระแสค่อนข้างจะกับป๊อบเป็นลบมากๆทีนี้เนี่ยเรื่องของงานอื่นๆคอนเสิร์ตทั้งพี่เบิร์ดที่รออยู่สามแยกปากหวานและเพลงใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยป๊อบกังวลไหมครับกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้น
คือช่วงนี้มันเป็นช่วง ที่ หัวใจผมแตกสลายอ่ะมัน ผมไม่มีสมองไปคิดเรื่องอื่นเลยครับ คืออะไรจะเกิด ก็ก็เกิดได้เลยครับคือคือผมสำนึก แล้วผมคิดว่า มันเป็นสิ่งที่ผมควรจะได้รับ ครับ
อยากพูด
แสดงพี่ป๊อบหมายถึงว่าถ้าเกิดการแบนผลงานเราขึ้นมาพี่ป๊อบก็ยอมรับนะตรงนั้น
ได้เลยครับ
คือตอนนี้ตัด ในเรื่องของชีวิตคู่ที่ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่กับปลาถูกไหมครับพี่ป๊อบ
ครับ
ในวันแต่งงานคุณปลาร้องไห้มีข่าวมาค่ะพี่จริงหรือเปล่าคะ
ผมไม่เห็นนะครับ
ถ้าหลังแต่งงานยังเป็น partner ธุรกิจกับโบแล้วคุณ
มันจะมีปัญหาครอบครัวตามมา
เพราะว่าในความสัมพันธ์ก่อนอันนี้มันก็ไม่ไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์
ผมคุยกับเขาแล้วครับคือ ผู้หญิงสองคนคือผู้หญิงที่ เขาไม่ได้มีปัญหากันนะครับ ในเรื่องของของการเป็น partner ธุรกิจ มันก็คือการ ดูแล take care ให้ธุรกิจมันมันมันหมุนวนออกไปได้ แต่ว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรเกินเลยแล้วผมก็ คือถ้าผมถอยความสัมพันธ์เป็นพี่น้องผมไม่ได้ผมไม่ได้เลิกในการทำความรู้จักกับเขาเลยเนี่ย มันก็ยังอยู่ใน limit ที่ผมทำได้แล้วผมก็ผมก็แจ้งให้ให้ปารู้ ว่าเราเรา เราเรามีปัญหาแบบนี้นะเราจะต้องดูแล คือในวันที่ในวันที่ มันเกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย ผม ก็ต้อง เอ่อ คิดถึงความรู้สึกของทั้งสองฝ่าย มาก่อน คือในความในฝั่งของผมผม ผม ผมยอมรับและผม ผมไม่ผมไม่รู้สึกเลยว่า คุณจะว่าอะไรผมคุณจะด่าคุณจะแบน คุณจะไม่อยากให้ผมอยู่ในประเทศนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผมควรจะได้รับ แต่ในฝั่งของผู้หญิงสองคนที่เขา ไม่ได้ทำอะไรผิดกับมันเลยอ่ะ เขาแค่เป็นคนที่รักและซื่อสัตย์ มันสิ่งที่เขาโดนมันหนักเกินไป ผมสิ่งที่ผมจะขอร้องอย่างเดียวในวันนี้ก็คือ ให้โอกาส เขาสองคน ได้ใช้ชีวิตของเขาต่อเถอะครับ
มีโอกาสที่เขาสองคนจะได้เจอกันไหมครับผม
ผมไม่แน่ใจครับ
ที่ผ่านมาพี่รักใครไหมคะตลอดเวลา
รักครับ
ขออนุญาต
ข่าวอย่างมีข่าวว่าได้จดทะเบียนสมรสกันมาก่อนหน้านี้แล้วความจริงคือยังไงครับ
ยังไม่ได้จดครับผม ยังไม่ได้จดแล้วก็ปลาไม่ได้ท้องครับ
ป๊อบครับแล้วอย่างซิงเกิลใหม่ของเราครับ
ครับ มันแยกแยะไม่ได้ครับคือผมผมผมก็แยกไม่ได้ครับคือ คือเพราะฉะนั้นถ้าถ้า คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยาก support ผม ผมไม่มีปัญหากับมันเลยแล้วผมไม่โกรธด้วยผมรู้สึกว่ามันคือ มันคือสิ่งที่ผมควรจะได้รับ
อยากให้ป๊อบพูดกับแฟนเพลงที่ตอนนี้หลายคนผิดหวังกับกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้นสักนิดนึงครับเป็นคำถามสุดท้าย
ผมขอโทษครับแล้วก็ ผม เสียใจในการกระทำของผม เอ่อ ผมยินดีที่เราเคยรู้จักกันนะครับ
แต่พี่ป๊อบยังยืนยันที่จะทำงานในวงการต่อไป
มันไปโดนพี่ป๊อป fucking ด้วยอะค่ะ
ทำไมอะครับ
เขาหาว่า
คนเข้าใจผิดว่าพี่ก๊อฟแล้วโดนพี่ก๊อฟโดนด่าแหลก
ก็ อย่าอย่าไปที่คนอื่นเลยครับ มาที่ผมนี่แหละคือ ไม่งั้นไม่งั้นปัญหาการกระทบกระทั่งมันจะมันจะเกิดขึ้น ไม่ ไม่หยุดหย่อนเลยแล้วก็มีหลายคนที่บอกว่าเป็นวงใน เคยเป็นครูอะไรเนี่ยคือ ไม่มีทั้งนั้นครับ วงในจริงๆก็คือจะเป็นเพื่อนผมจริงๆมันมัน แล้วมีคนรู้เรื่องนี้น้อยมากครับ ผมผมบอกแล้วผมสร้างโลกสองใบขึ้นมาซึ่ง มันเป็นโลกที่ผม ผมเก็บ มันไว้ลึกมาก คนที่จะรู้เรื่องนี้น้อยมากครับ
ซึ่งจริงๆคุณปลานี่คือหมายความว่าในวงการไม่มีใครรู้จักเขาเลยถูกไหมครับ
มีน้อยมากครับ
ณตอนนี้พี่ป๊อบยัง ยังมีความคิดที่อยากจะทำงานในวงการต่อไหม
ผมไม่ได้มีสมองคิดตรงนี้เลยครับตอนเนี้ยมันมันล่มสลายไปหมดแล้วครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ พี่ป๊อบพี่ป๊อบถ่ายรูป insert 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 แป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียว แป๊บนึงนะคะ
ดีนะครับมองเรื่องนะครับจ๋า
ขอบตรงนี้นะคะขอบตรงนี้นะคะ
ได้ลองได้กับมันไหมครับ
พี่ป๊อบค่ะพี่ป๊อบค่ะขอนิดนึงค่ะขอพี่ป๊อบ
ครับ
ขอบตรงนี้นะคะ
ป๊อบขวาเลยพี่ป๊อบพี่ป๊อบหันมองขวาเลยครับ
ขอบตรงนี้นะคะ
พี่ป๊อปครับพี่ป๊อปครับสุดเลยพี่ป๊อปพี่ป๊อปหันหลังไหนนิดนึงครับพี่ป๊อป
ขออนุญาตอีกทีค่ะพี่ป๊อบ
ครับ